วันนี้นะคะจะพามาส่องความเห่อลูกค่ะของคุณแทคภรัณยูค่ะ หลังจากที่แต่งงานแบบสายฟ้าแลบไปแล้วนะ แล้วก็กำลังจะเป็นว่าที่คุณพ่อค่ะ เห่อลูกแค่ไหนเนี่ยต้องมาดูกันเลยค่ะ ก็โพสต์รูปรูปนี้นะคะ ลงใน ไอ จี ส่วนตัวค่ะ พร้อมกับขึ้นแคปชั่นว่า จูน้อยของภารัน ภารันใหญ่จัง ห้าห้าห้า แฮชแท็กพ่อภูมิใจ แหมก็นะ ได้ลูกชายด้วยนะคะ ก็มีความเห่อลูกเป็นธรรมดาค่ะ คุณแท็กนะคะ เคยขึ้นแคปชั่นว่าผมอาจจะไม่ใช่ลูกที่ดี ผมอาจจะไม่ใช่ผู้ชายที่ดี แต่ผมจะเป็นพ่อที่ดีให้ลูกให้ได้ ก็ดูมีความมุ่งมั่นนะคะ แถมเคยเนี่ยค่ะโพสต์ภาพภาพนี้ใน Instagram นะคะ พร้อมกับบอกว่าวันนี้วันดีออกรถให้ลูก จะได้นั่งสบายๆ อื้อหือ เป็นยังไงล่ะคะ ชื่อรถคันนี้ว่าน้องร่ำรวยนะคะ ก็เรียกว่าเป็นทั้งคุณพ่อสายเปย์ แล้วก็ค่อนข้างจะเห่อลูกมากๆค่ะ มีอะไรใหม่ๆนะก็โพสต์แล้วก็บอกให้ชาวโลกรู้ค่ะ ชาวโลกอย่างเราที่มาส่องดูก็รู้สึกว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักนะคะ เรียกว่าจากเสือนะคะ ตอนนี้เก็บเขี้ยวเล็บค่ะ รอเป็นคุณพ่ออย่างเดียวเลยนะคะ เห่อไม่เบาเลยค่ะ ก็นี่นะคะคือความเคลื่อนไหวของคุณแท็คภรัณยูนะคะ เราก็เอามาฝากค่ะ ยังไงนะคะ ก่อนจบคลิปนะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งช่องเราเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า